สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับในเดือนมีนาคมปี 2564 กับผมดร ทาโร่นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสามารถรับฟังได้นะและจะดีมากถ้าดูแล้วช่วยกัน Subscribe นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับหมอดูนั่นเองนะ เอาละครับคนวันพฤหัสมีไพ่อะไรบ้าง ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยบ่งบอกว่า ตัวเจ้าชะตานะครับคือ3ดาบ แสดงว่าในเดือนมีนาคมคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นคนลักษณะที่ ขี้หงุดหงิดง่ายใจร้อน แล้วก็เป็นดวงที่เรียกว่า ทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีมารผจญนะครับ หรือคุณอาจจะยังรู้สึกเฟลกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือรู้สึกว่าเจ็บปวดใจกับเดือนที่แล้วอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันยังเป็นชนักปักหัวใจอยู่ ในอีกแง่นะครับบางคนอาจจะมีอาการภูมิแพ้ไซนัสหอบหืดหรือโรคเกี่ยวกับปอดหวัด อาจจะมาถี่หรือมาบ่อยก็ได้เช่นกันในเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่าบางทีอาจจะไปเจอฝนหรือเปล่าบางคนนะครับไปเจอฟ้าฝนหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะตากฝนแล้วเปียก นะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ในภาพรวมดวงจะเป็นอย่างไรนะในเดือนมีนาคมจะบอกว่าเป็นไพ่ The Empress กับ1เหรียญมุงบอกว่าคุณจะมีโชคนะครับ โชคเข้ามาแต่อาจจะช้าหน่อยนะ แล้วก็ดวงคุณผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับในอีกแง่นึงคือความสมบูรณ์นะสมบูรณ์ดีนะครับในภาพรวมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหลายคนน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นบางคนก็เรียกว่าแต่งตัวนะครับแต่งตัวมากขึ้น แต่งเสื้อผ้าลายลูกไม้สีสันฉูดฉาดหน่อย นะหรืออาจจะเรียกว่าในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับพวกเกษตรกรรมพวกการปลูกดอกไม้เกี่ยวกับพืชสวนอะไรทำนองนี้ก็ได้เช่นกัน นะหรือการที่จะมีแบบเกี่ยวข้องกับแม่ก็ได้เช่นกันนะครับหรือแม่หรือผู้ใหญ่นำโชคมาให้นะครับก็จะเป็นอะไรทำนองนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะในภาพรวมคือถือว่า จะมีจังหวะที่ดีเกิดขึ้นนะครับการงานคือไพ่ อัศวินถือเหรียญแล้วก็6ดาบนะครับอัศวินถือเหรียญเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ การสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะหรือการที่คุณยังทำอะไรที่แบบเป็นลักษณะเดิมๆอยู่และแสดงถึงความมั่นคง6ดาบคือเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงก็ได้เช่นกัน2ใบนี้รวมกันนะครับจะบ่งบอกว่าคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางเพราะงาน หรือดวงการเดินทางค่อนข้างเด่นจะได้เดินทาง การงานนะครับทำธุรกิจหรืออะไรทำนองนี้อยู่นะเขาบอกว่าจะต้องทำอะไรเสริมเข้ามาหาธุรกิจเสริมเพิ่มเข้ามานะแล้วก็หลายๆคนนะครับอาจจะมีเกณฑ์การแบบอยากเปลี่ยนแปลงงานนั้นอยู่นะ ส่วนถ้าตกงานอยู่ในเดือนนี้คิดว่า เหมือนกับยังหางานอยู่นะคิดว่าแล้วก็ถามว่าได้งานไหมก็มีโอกาสที่จะได้งาน ในภาพรวมนะครับเขาบอกว่าการงานจะมีรอยรั่วอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวแบบไหนเรื่องของการงานนะการงานไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคุณก็ปล่อยมันไป ทำมันอยู่อย่างนั้นแหละ ใช้เวลา เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างนะโดดเด่นสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งส่งออกขายออนไลน์ นะใช้อินเทอร์เน็ตใช้การโซเชียลมีเดียนะครับถือว่าเด่นนะในเดือนนี้ การเงินนะครับเขาบอกว่า มีไพ่ Magician กับไพ่ ราชาถือเหรียญนะ การเงินก็มีโอกาสที่จะถูกหวยอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็จะมีจังหวะที่เรียกว่าทำเงินได้ดีนะครับ หรือมีช่องทางทำเงินใหม่ๆโดยทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนหรือมีลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ลูกค้าคนมีตังค์เอาเป็นว่าถ้าคนวันพฤหัสเน้นกลุ่มเป้าหมายก็อาจจะเน้นผู้ใหญ่ที่เป็นคนมีตังค์หน่อยคนที่มีฐานะหน่อย นะหรืออาจจะถึงการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเรื่องของการเงินเราอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนด้านของความรักนะครับเป็นเรื่องของ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะก็คือถ้าโสดก็คือน่าจะมีคนเข้ามาแหละ แต่ถ้า มีแฟนกันอยู่แล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องของการ เรียกว่าทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน แต่ในอีกแง่ก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องของแฟนนะครับอาจจะมีงานใหม่ทำให้ต้องเดินทางห่างกันอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับ ความรักในเดือนนี้หลายๆคนก็เรียกว่าทำตามหัวใจใช้หัวใจนำทางซะมากกว่าบางทีก็จะพบคนที่ถูกใจนะครับเพราะเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะครับได้เจอคนหล่อก็อาจจะได้แซ่บอร่อยคนหล่อก็ได้เช่นกันคือคราวนี้การที่คุณได้คนใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นรักซ้อนได้ ก็ต้องระวังว่าบางทีไปคุยกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีความวุ่นวายเรื่องของความรักเหมือนกันบางคนที่รับคนอื่นเข้ามาแต่มันถูกใจอะนะ ไพ่สุดนะครับเป็นไพ่The Moon นะผมบอกเลยว่าในเดือนนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลอะไรก็แล้วแต่คุณยังมีความกังวลใจไม่ว่าดวงที่ผมทายมาการเงินการงานความรักเนี่ยผมมองว่ามันดี แต่ว่ามันก็ยังไม่พ้นที่คุณมีความกังวลใจ นะอาจจะที่ผ่านมามันมีอะไรบางอย่างที่มันทิ่มแทงใจอะนะครับหรือคุณมีความรู้สึกอะไรที่มันติดอยู่ในใจทำให้คุณยังมีความกังวลยังคิดถึงความหลังยังคิดไปเองอยู่หรือมีความคิดที่แบบ ยังฟุ้งซ่าน ยังมองหาวันๆเก่าๆและบางครั้งมักจะทำอะไรด้วยความไม่รู้ตัวพลั้งเผลอเผลอปากเผลอใจเผลอทำไปหลายๆคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนนี้มีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับทูตผีวิญญาณได้เช่นกันอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับอะไรทำนองนี้เกิดขึ้น รวมไปถึงการเดินทางที่เกี่ยวกับน้ำนะครับโดดเด่นเหมือนกันนะครับคุณอาจจะได้ไปทะเลหรือไปท่องเที่ยวที่มันมีความเกี่ยวข้องกับน้ำเกิดขึ้นเดือนนี้นะครับคิดว่าสุขภาพต้องระวังในเรื่องของหอบ ภูมิแพ้นะครับมีโอกาสที่ค่อนข้างชัดเจนมาก เบาหวานอ้วนขึ้นนะครับน้ำหนองน้ำเหลืองแต่ผมคิดว่าน้ำหนักไปทางที่โรคภูมิแพ้หอบไซนัสอะไรอย่างเงี้ยนะระบบทางเดินหายใจจะมีปัญหาได้เช่นกันแนะนำอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากเสริมดวงนะครับให้ ทำบุญกับแม่นะครับแล้วก็ขอความพระจันทร์แล้วก็ทำบุญตามริมน้ำนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยเช่นกัน ในเดือนนี้นะครับคุณมีเลขนำโชคคือเลข1แล้วก็เลข3นะครับเป็นเลขนำโชคของคุณนะครับ1กับ3นะ สีนำโชคน่าจะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีนำโชคของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนนี้ด้วยเช่นกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูดวงรายเดือนมีนาคมของคนที่เกิดวันพฤหัส ดูจบแล้ว Subscribe ได้นะแล้วก็คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวของคุณได้นะครับเราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะพบกันใหม่เดือนหน้านะครับอย่างไรก็ดีนะครับขอให้นอนหลับฝันดีทุกคนนะบ๊ายบายครับ